สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับชุมชนของเรา มีข่าวความเป็นมาอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
Ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 da ba ba. Ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 da ba ba.
และวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลต่างๆ แหล่งรูปภาพต่างๆนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรา วันนี้สวัสดีครับ
Ba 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 da ba da ba da ba.